ประมาณจักมื้อนี่
ประมาณอาทิตย์กว่าๆหรือสองอาทิตย์นี่แหละ
โอ้ไวเติบอยู่ได้อาทิตย์กว่าๆสองอาทิตย์ คือว่าแล้วมืออาชีพเนาะเฮ็ดมาเฮ็ดกันสองคนนี่บ่ เลเซอร์จับระดับความเที่ยงบ่
แม่น
โอ้ทันสมัยอยู่เด้อนี่
มาแล้วอยู่
ใช่อันนี้เนาะพี่น้อง มันก็สิแน่นอนกว่าแล้วแม่นบ่ สบายดีพี่น้อง สวัสดีค่ะ พี่น้องจ้ามื้อนี้มาพบกับช่องสาวหล้า Channel อีกแล้วเด้อ มาพบมาพ้อกันตอนเช้าๆเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศบ้านสาวหล้าก็ช่วงนี้ก็ค่อนข้างสิหนาวเนาะพี่น้องเนาะสิบสามองศาสิบสององศามื้อเช้านี่พี่น้องณตอนนี้ก็ประมาณสิบแปด สิบเก้าองศาเนาะ มื้อนี้สาวหล้าสิไปอัปเดตราคาก่อสร้างอยู่ประเทศลาวเด้อพี่น้อง มีพี่ทวีสินอินทเสนเนาะ เอฟ ซี ทางสกลนครเพิ่นได้ขอสลามาตั้งดนนั่นแหละเพิ่นบอกว่าสลาอ้ายอยากให้สลาเฮ็ดคลิปนี้เด้อไปสอบถามราคาค่าสร้างก่ออิฐฉาบปูนอ่าแต่ละขั้นตอนเกี่ยวกับการก่อสร้างอยู่ประเทศลาวน่ะ เขาเจ้าคิดกันแบบใดว่าซั่นเดี๋ยวมื้อนี้สลาก็มีโอกาสเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าทางสร้างอ่ะเพิ่นสิมาไอ้ก่อเฮือนให้เอื้อยสลาเนาะพี่น้องเนาะ สลา จ้างออกเนาะพี่น้องเนาะขั้นตอนขั้นตอนแบบก่ออิฐหั้นนะพี่น้องเดี๋ยวสลาสิไปถามเขาเจ้าเขาเจ้าคิดอันเม็ดละเท่าใดเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็สิถามอ่ารายการอื่นนำหั้นนะว่าเขาเจ้าคิดค่าสร้างเท่าใดเนาะพี่น้องเนาะ ไปพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลย เขาเจ้าเริ่มเฮ็ดแล้วเด้อบัดทีนี้ เฮ็ดบันไดขึ้นไปไสนี่
ที่อันไปดันเสาเสามันออก
ดัน
โอ้เสามันออก
เสาข้างน่ะมันออกแล้วรถเหยียบเข้าไปมันเบออก
มันเด็ก
ดิ
เออ มันออก
อืม
คุ้มเลิกและคุ้มก็ดิบ่ได้ไปตื้นนั่นล่ะ
เลิกก็บ่อยู่เฮ้ยมันรถเนาะรถกับดินอัดเข้าเอา
อืมบ่ได้ ความแห้งของรถที่จะเว้าแล้วก็ดิมันเหยียบเขา
ดันเสาออก
ขึ้นแล้วมันแห้ง
ขอถ่ายคลิปหน่อยเด้อ
โอ้ยเอาเลย
ถ่ายลง YouTube ดอกเป็นพระเอกช่องให้นี่เด้อมื้อนี้เด้อ เป็นพระเอกช่องให้หน่อยวันนี้ สิมาสอบถามนี่นะ
ถ้าถ้ามันบ่อยู่บ่อยู่ก็เอาไม้นะฮะแล้วจิ้มหาเอาก็ได้ ข้างหลังไม้นะฮะจิ้มหา
นี่พี่น้องเขาเจ้าก็จะมาค้นบล็อก ค้นบล็อกมาเรียนเรียนเรียนไว้เนาะพี่น้องเพื่อง่ายในการก่อเนาะ นี่เดี๋ยวสลาสิมาถามเบิ่งมื้อนี้ว่าเขาเจ้าก่อกันนะคะ เม็ดละเท่าใดเนาะพี่น้องเนาะค่าสร้างอยู่ประเทศลาวเพราะว่าบ่แม่นพวกสลาเฮ็ดเด้นี่คือแบบจ้างเขาเจ้าออกเลยนะพี่น้อง จ้างเขาเจ้ามาเฮ็ดเลยหั้นนะ เขามันเสามันออกเนาะพี่น้อง เมื่อนะพากันถมที่ถมอิหยังเรียบร้อยแล้วเหลือแต่ก่อเด้อบัดนี้ แม่จ๋า เขาเจ้าก็สิมาค้นบล็อกเลี้ยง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 ไว้บัดนี้เพื่อกัน สะดวกสบาย ในการก่อ มาเบิ่งกัน ตอนนี้เขาเจ้ากำลังสิ ดันเสาเขามาเพราะว่าเสามันออกเนาะเพราะว่าเมื่อน่ะถมที่แล้วรถเขาเจ้า เหยียบใกล้โพดหั้นนะเสามันเลยเวออก
ของเขาเขามีขอบของเขาเอง
เนาะ ดึงดึงเสาเขาไปพี่น้อง เสามันออกเนาะ อ่า วิธีของสร้างอยู่ประเทศลาวเนาะเดี๋ยวจะมาถามอันราคาค่าสร้างเนาะเขาเจ้าเนาะเขาเจ้ารับก่อนี่เม็ดเท่าใด สาปูนเม็ดเท่าใดเนาะพี่น้อง เพราะว่ามีพี่อ่าทางสกลนครเพิ่นก็ขอสละมาแต่ด้นนั่นแหละ พี่ทวีสินอินทเสนเด้อพี่น้อง เพิ่น ให้สละเฮ็ดคลิป ถามอ่าค่าจ้าง ก่อบ้านอยู่ลาว ค่าจ้างก่อเท่าใดค่าจ้างสาบเท่าใดแล้วก็ แต่ละขั้นตอนหั้นนะราคาเท่าใดเนาะเมื่อเดี๋ยวมื้อนี้สละจะมาถามเพิ่นเนาะว่า พวกเพิ่นคิดกันเท่าใดเนาะ
เห็นบ่เล็กนั่นน่ะ
อุปกรณ์เขาเจ้าก็มีพร้อมเด้อพี่น้อง
เล็กนั่นมันตกลงในหันเด้เมื่อวานนี่เล็กยาวๆนั่นน่ะ
แนวตัดมงตัดไม้
เดี๋ยวเห็นตกลง
อันนี้ก็ของเขาเจ้าเองบ่นี่
ไปดิดิในคานนั่นแม่นบ่
ของเขาเจ้าเองเนาะ
เอามาสอดตัวนี้
นี่อันนี้ก็คืออิฐเด้อพี่น้อง อิฐบล็อกทั้งเบิด สองพันสี่ร้อย ก้อนเด้อพี่น้อง สั่งมา สองพันสี่ร้อย ก้อน สิพอหรือบ่พอ
เขายังทยอยส่งยังบ่พอดอกเลย
อืม
เขาก็ทยอยส่งมาแต่ละมื้อ
อืม อันนี้ก็ปูน
คนบริหารบ่ดอดมาโลดต้นหนึ่ง
ปรับระดับความเที่ยงมีอัน
ความแน่นอนรู้แล้ว
ได้ความแน่นอนเลยแมันบ่ โอ้อันนี้เขาเอิ้นอีหยังก็ เลเซอร์บ่
เลเซอร์เลเซอร์
แม่น
เลเซอร์จับระดับความเที่ยงบ่
แม่น
โอ้ทันสมัยอยู่เด้อนี่
มาแล้วดิ
ใช่อันนี้เนาะพี่น้อง มันก็สิแน่นอนกว่าแล้วแม่นบ่
เรียกว่าฟันรถฟันรถแต่มันจะหาจะเสียนะ มันเข้ามันออกอะไรกัน
อยู่ไสนี่มันขึ้นไสนี่ขึ้นเทิงพุ
แม่นมันก็จะกลางเสาเลย
อ๋ออยู่นี่
มันก็เป็นเส้นกลางเสา
อ๋อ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 แล้วสิได้ฮู้เนาะ
เออ
โอ้นี่เด้พี่น้อง
ปาลงมาเลี้ยงเอาบัด สัญญาณเข้าหรือสัญญาณออก
อืม
มันตกบ่
นี่มาตรฐานอยู่เด้อนี่ การรับงานเขาเจ้ามาตรฐานอยู่
หนึ่ง เห็นบ่ เห็นบ่ ฮะได้เลยเอาได้หนึ่งบ่
เอาอีกหน่อยหนึ่งว่าซั่นบ่เที่ยง บ่เที่ยงพี่น้อง มาตรฐานอยู่ อุปกรณ์ครบเลย
ไม่หลายเลยน้อยเดียวนะ นะ
มันก็สิขึ้นมาตามเสาแบบนี้
ทำเลยบัดนี้
โอ้นี่เห็นบ่พี่น้องเป็นเส้นสีเขียว
<laughs>
โอ้มีเครื่องอันนี้ค่ะแม่มันคือเครื่องหยังนี่นะ
โอ้ <laughs> พากันงง
เครื่องหยังนี่
เลยเชื่อ
<laughs> พากันงง
โอ้แล้วเชื่อเจ้าระดับบ้านเห็ดทาง
ได้แล้วบัดนี้
เอ้าเขาเจ้าเฮ็ดอันนี้แหละ
เฮ็ดแต่เขาเจ้าทาง
อันนี้แหละ ที่อันเขาเจ้าแนะนำให้อาจารย์ซื้อ
อ๋อ
พอซื้ออันเลเซอร์จับระดับนี่มาใส่ว่าซั่น
โอ้แบบนี้มันสิสะดวกกว่าเนาะมันสิแม่นยำกว่าแม่นบ่
ทำนะครับฟ้ามืดเลยเห็นชัดขนาด
มันแม่นยำกว่ามันมาตรฐานกว่าพี่น้อง
ซื้อมาจากอันเห็ดกอเฮือนโดยเฉพาะบ่นี่น่ะ
แม่
อ๋อ
โอ้
ซื้อมาเห็ดกอเฮือนโดยเฉพาะ
นี่มันบ่ที่มันบ่อันนั้นมันบ่ได้ระดับพี่น้อง เขาเจ้าก็เลยมาปรับให้มันได้ระดับ มีอุปกรณ์มาพร้อม
โอ้ได้เนาะ
พี่น้องเริ่มผสมปูนเลยเด้อบัดทีนี้ บางอย่างนี่เขาเจ้าจับระดับเนาะพี่น้องเนาะ จับระดับเสาบัดทีนี้ก็เริ่มผสมปูนแล้วเนาะพี่น้องเตรียมสิก่อแล้ว มาก่อนสองคนเขาเจ้าว่าเดี๋ยวคนที่สามตามมาทีหลัง ตอนนี้เฮ็ดไปก่อนสองคนเนาะ หาวแล้วตัวน้อย ถ่ายคลิปก่อนนะ เดี๋ยวถามก่อน ก็นี่รับแมทเท่าใดเนี่ย
นี่เมตรสี่สิบ
แมทสี่สิบ
โอ้ย
อ๋อรวมรวมอันรวมคันเอ็นรวมอีหยังบ่
แม่นตั้งประตูประตูอยู่ในนี้อีก
อ๋อแล้วโบกได้ซะ
โบกยังบ่ได้ไล่กับเพิ่น
บ่ถ้าหากว่ารับทั่วไปได้ซะ
รับต่อไปก็ ก็ได้มื้อสาม
ทั้งนอกทั้งในบ่
แม่น
ห้าสิบ ประมาณห้าสิบเนาะ
มันนี่
นอกใน อันนี้เฮ็ดแบบครบวงจรเลยบ่นี่เฮ็ดได้ครบวงจรเลยเนาะ อ๋อ คือว่าอุปกรณ์มีครบขนาดนี้เนาะ
แม่น
บ่หลายก็บ่อยากดี
ต่อได้ก็บ่ดีปกติเฮ็ดตรงตรงๆมาเลยโลด
แม่น
กดหลายอยากลง
กดไปบ่อยากลงบ่ได้มันไกล
อืม แม่นละ ว่าย้านรถเหยียบหั้นนะ
อ๋อ
อืม ว่ายามนั้นเราสิต่อออกมาใหม่อยู่
บ่ได้ปกติท่อเฮาวางนำหลังก็ได้ดอก
อืม
เอาเฮ็ดแนวเบิดเดี๋ยวจังดินมันเจ็บจังมาขุดวางก็ได้
อืม อืม
มันจังแน่นเลยโลด คันดินมันบ่เจ็บนี่บ่น่ะท่อมันสิโกง
แม่นบ่ ประมาณจักมื้อนี่
ประมาณอาทิตย์กว่าๆหรือสองอาทิตย์นี่แหละ
โอ้ไวเติบอยู่ได้อาทิตย์กว่าๆสองอาทิตย์ คือว่าแล้วมืออาชีพเนาะเฮ็ดมาเฮ็ดกันสองคนนี่บ่
เออยังมีมาเพิ่มอีกอยู่
ยังสิมีเพิ่มอีกอยู่อืม ไวเติบอยู่ได้นี่มืออาชีพเฮ็ดเนาะ มืออาชีพแล้วซำนี้ โอ้ พอดีแล้วแล้วก่อแล้วสาบเลย <laughs>
แต่คันนี้ถ้าสาบจะให้นะบอล
ฮะ
สาบจะให้มุงหลังคาก่อนจะค่อยสาบ
มุงหลังคาก่อนเนาะ
เพราะว่ามัน คันตึกแดดหลายตึกฝนหลายมันแตก
อ๋อ โอ้คะแนนมุงหลังคายันเป็นปีหน้าพู้นเด้อบัด
แม่นเพราะว่า คันทำมุงหลังคาแล้วนะเฮาสาบให้แน่บ่ตึกแดดตึกฝน
เออ เพราะว่ามันต้องให้ดินถูกฝนก่อนแน่นะมันจั่งสิได้ยุบ
มันก็ถามว่าได้บ่มันก็ได้อยู่
อืม
สาบเลยก็ได้
อืม
ครับ นะฮะ
มื้อนี้ก็คือสิได้หลายเติบพู้นแหล้วนี่เนาะ
แม่น เดี๋ยวดอก
เพราะว่าแล้วก่อบล็อกมันไวกว่าก่ออันดินจี้เนาะ ถ้าหากว่าดินจี้ได้จ้ะคิดเม็ดเท่าใด
บ่แพงในแม่นดีได้
มันคิดยากเนาะ
แม่นขึ้นยากเฮ็ดยากอีก
อืมแม่น มันก้อนน้อยกว่าเปลืองเปลืองน้ำแน่เนาะ
เครื่อง
เปลืองปูนอืม
ปูนอีก ใช้เวลาอีก
แม่น ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บแป๊บเดียว โอเค พี่น้องสลาก็ไปถามสร้างเฮ็ดเฮือนมาเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะสลาก็ไปถามว่าขั้นต้นก่อนี่คิดเม็ดกะเล่ละเท่าใดสลาถามเพิ่นเพิ่นก็บอกว่าเม็ดละ สี่หมื่น กีบเพิ่นว่า สี่หมื่น กีบก็ประมาณห้าสิบแปดบาทเด้อพี่น้องอ่าคิดอยู่ในเรทปัจจุบันเนาะพี่น้องเนาะ อ่าส่วนฉาบผนังฉาบปูนหั้นนะพี่น้องอ่าเพิ่นคิดอยู่ในเม็ดกะเล่ละ ห้าหมื่นกีบเนาะพี่น้องเนาะ ห้าหมื่นกีบก็ประมาณเจ็ดสิบสองบาทเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องว่าแพงบ่ในราคานี้นะส่วนตัวสลาคิดว่าบ่แพงปานใดเนาะพี่น้องก็พอจ้างได้เนาะพี่น้องเนาะ การนั้น เป็นสร้างเฮ็ดบ้านหรือว่าสร้างก่อสร้างอยู่ประเทศลาวนะพี่น้องมันก็สิมีขั้นตอนที่ถูกแล้วก็ขั้นตอนที่แพงเนาะพี่น้องขั้นตอนที่แพงก็เป็นขั้นตอนที่แบบตกแต่งนะพี่น้องตกแต่งนี่บอกเลยว่าแพงแฮงคิดเป็นเม็ดละเป็นพันก็มีพันกว่าบาทก็ยังมีเนาะพี่น้องเนาะอ่าแล้วก็เป็นขั้นตอนที่แบบเทคานที่สูงๆนะพี่น้องในขั้นตอนที่เทคานสูงๆนี่อ่าคิดอยู่ในประมาณเม็ดละ หนึ่งแสนห้าหมื่น กีบเนาะอ่า หนึ่งแสนห้าหมื่น กีบนี่ก็ประมาณสองร้อยสามสิบหรือว่าสองร้อยห้าสิบบาทประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะอ่าสลาก็พอฮู้คร่าวๆนะพี่น้องเพราะว่าพอสลาก็แบบเฮ็ดงานก่อสร้างนะพี่น้องก็พอสิฮู้ราคาพวกคร่าวๆอยู่เนาะพี่น้องเนาะอ่าส่วนตัดหลังคานะพี่น้องตัดราคาโครงหลังคาสิมุงหลังคาน่ะ ก็มีหลายขนาดเนาะค่ะขนาดแบบแล้วแต่ขนาดบ้านใหญ่หรือว่าน้อยเนาะพี่น้องถ้าหากว่าขนาดบ้านบ่ใหญ่ก็ประมาณ สามหมื่น หา หนึ่งแสน เด้อพี่น้องเด้อก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเพราะว่ามันบ่มีราคาตายตัวเนาะมันแล้วแต่เขาเจ้าแบบว่าสิเอิ้นเอาหั้นนะพี่น้องว่าเฮาไหวบ่ในค่าจ้างนี้หั้นนะเขาเจ้าก็เว้าออกมาว่าในค่าจ้างนี้อ่าก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องอันราคาค่าจ้างค่าสร้างอยู่ประเทศลาวเนาะก็สิประมาณนี้เลยเนาะพี่น้องเนาะอ่าสลาก็มาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องฟังเนาะว่าสิประมาณใดเนาะพี่น้องก็มีพี่ทวีสินอินทเสนเพิ่นอยู่จังหวัดสกลนครเนาะพี่น้องเพิ่นก็ขอให้สลาเฮ็ดคลิปนี้แต่ด้นแล้วแหละแต่สลาบ่มีโอกาสเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> มื้อนี้ก็มีโอกาสแล้วเนาะเพราะว่าจ้างสร้างอันเขาเจ้ามาเฮ็ดเฮือนให้เอื้อยเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละพี่น้องสลาก็อัปเดตให้พี่น้องฟังประมาณนี้เด้อก็บ่ได้ตายตัวเนาะก็แล้วแต่บางพื้นที่แล้วแต่สร้างแต่ละคนที่เขาเจ้าสิ เอิ้นมาหั้นนะว่าสิราคาส่ำใดเนาะพี่น้องบ่เท่ากันทั้งเบิดเด้อพี่น้องสลาก็เว้าประมาณนี้เด้อสำหรับคลิปนี้สลาก็สิขอจบคลิปส่ำนี้ก่อนเด้อขอให้พี่น้องทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามสลาในเด้อสบายดีสวัสดีค่ะ